เฮ้ยเฮ้ยใช่ป่ะใช่ป่ะโอ้โหมันดึงขวดล้มเองเลยอ่ะ ใช่เหรอรีบจังเฮ้ยสวย
สุดแรงเลย
แล้ววันนี้หายไข้มาแล้ว
ยังค่ะ
กลับมา เอายังมีไข้อยู่เหรอ
คนที่มาหาก็เป็นเหมือนกันหมดเลย มีไข้
อ๋อมีอาการแบบเราด้วยเหรอ
มีไข้ไอแล้วก็คอแดง
คออักเสบ
คอบวมใช่คออักเสบ สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับ FC นะครับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
วันนี้มี2คนใช่ไหม
3ค่ะ
อ้าวอยู่ไหนอีกคนหนึ่งอะ
สล็อตอยู่นู่นค่ะ
โอ้โหกว่าจะเดินมานะมันลีลาจริงๆเลย กว่าจะคุยกับผู้หญิงกว่าจะอะไรแชทเก่งเหลือเกินช่วงนี้
ทำอะไรช้ายืดยาด
เร็วๆ โอ้โหลีลาพระเอกต้องมาหลังสุดหรือไง วันนี้เราอยู่ที่บึงบางเลนนะครับเรามาตามล่าหาปลาช่อน
ล่า
<laughs> ก็วันนี้เราใช้เหยื่ออะไร ซื้ออะไรมาฮะ อกไก่ อย่างอกไก่เนี่ยต้องมีคนหมัก
อกหักต้องมีคนใหม่
เฮ้นึกว่าจะไม่ได้
น้องมีความรักปะเนี่ย
<laughs> เดินตามรอยโต้ซะแล้วใส่เบ็ดเบอร์อะไรวันนี้
15ค่ะ
เบอร์15ถ้าปลาช่อนมันกินไปมันจะกินยังไงตือ <laughs> มดกัดมดกัดเลย โอเคโอเค
ดูน้องนะ
เอาเสื้อใครมาใส่เนี่ยทำไมมันอ้วนจัง แหนมเลย
ให้มา
เสื้อพี่หมิวให้ตัวเดียวแต่ใส่2วันติดแล้วนะ
ไม่ซักแล้ว
อ๋อซักอยู่นะซักแล้วตากบนกองมดปะเนี่ย ไก่ทำไมมันเหนียวจัง หรือว่ามีดมัน
ไม่ครบ
มันไม่คมนะ
มันเป็นอย่างเงี้ย อุ้ยไก่สไลด์
โอ้ยมันช้าจังเลยมันไม่ทันใจเลยว่ะหมิว หมิวหันเนอะ
ก็เร็วดี
อ้าว
ป้าปลาจะกินอีก
ล่าสุดเห็นโดนตัวเบ็ดไปหายยัง
ไหนแล้วค่ะ
ไหนดูดิ ว้า นี่ถ้าไปโรงพยาบาลก็น่าจะ7วัน
ใช่ เย็บ
นี่วันนี้ห้ามโดนเลยนะเบ็ดใหญ่มากนะวันนี้
15
เบอร์15
เพิ่งแกะออกจากซองเลยนะ
สวย
สะดุดหน่อยหนึ่ง อุ้ย ที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย
ปลาเหรอโอ้นี่ไง
อืม ช้อน
เฮ้ยโต้เดี๋ยวหย่อนข้างหน้าสักคันดิตือก็ได้ตือ
เห็นปากเลย
ไหนปะ
ได้อยู่
แล้ววันนี้หายไข้มาแล้ว
ยังค่ะ
กลับมา เอายังมีไข้อยู่เหรอ
ก็มันเหนื่อยทำอะไรมันเหนื่อย
มันเหนื่อย
ไม่อยากออกแดดกลัวไข้กลับยังหายไม่เต็มที่
สรุปแล้วหมอเขาว่าเราเป็นอะไร
เขาบอกว่ามีไข้ช่วงเนี้ยอากาศร้อนแดดร้อนอย่าตากแดดเยอะ แล้วคนที่มาหาก็เป็นเหมือนกันหมดเลย มีไข้
อ๋อมีอาการแบบเราด้วยเหรอ
มีไข้ไอแล้วก็คอแดง
คออักเสบ
คอบวมใช่คออักเสบ
หมอบอกว่าช่วงนี้ก็อยู่ในร่มไปก่อน วันนี้ก็เลยเป็นคอนเทนต์เบาๆนะฮะนั่งรอปลากินแล้วก็ค่อยออกไปวัดนะครับ เอ้ยสวยงามปลาช่อน
เฮ้ยช้อน
อันนี้ของแท้เลยไอ้โต้ โอ้โหตอนแรกนึกว่าปลานิลครับพยายามเก็บสายขึ้นมาแล้วโดนปลานิลกินเหยื่อหลายไม้แล้วฮะ นี่อยู่โต้วัดไม่บอกกล้องเลยกล้องเพิ่งเปิดไม่รู้ถ่ายทันป่ะ ยกเลย เร็วฟับ สมบูรณ์ทุกตัวครับ
วันตับ
ดู ขอไม่หน่อย นี่ไม่ได้ส่งนานนะครับ คือแบบมันกินตอนไหนไม่รู้ มาเห็นอีกทีก็กินลึกแล้วครับ
อะไรเนี่ยนี่น้องเดี๋ยวพี่นี่
ของแท้ เฮ้ยใช่ป่ะใช่ป่ะโอ้โหมันดึงขวดล้มเองเลยอ่ะ ใช่เหรอรีบจังเฮ้ยสวย
สุดแรงเลย
มันเอาขวดลงเองด้วยอ่ะไม่รอให้ขวดล้มเลย ช่วงนี้นี่ตือนี่ชอบเต้นด้วยใช่ไหม เห็นว่าถ้าเพลงนี้ขึ้นมานี่ไม่ได้เลย <laughs> พอเปลี่ยนเหยื่อไป ตือ ขาไปโดนอะไรมา
รถชนครับ
รถชน ชนกับอะไร
เสาไฟครับ
เอ้าเสาไฟอยู่ของมันอะไปชนมันทำไม
รถมันแรงครับ
รถมันแรง <laughs> ตอนนั้นไปกับใคร
ไปกับเพื่อนครับ
ไปกับเพื่อนแล้วเพื่อนเป็นไรไหม
ไม่เป็นครับ
เพื่อนกระโดดลงก่อน นานยังเนี่ย
ตั้งแต่ปีที่แล้วครับ
เหรอแล้วมีแบบเย็บหรืออะไรไหมเนี่ย
มีครับ นี่ครับ
กี่เข็มโอ้รอบเลยเหรอ อือหือ แล้วนี่ที่บ้านรู้ไหมว่าเราแบบมาถ่ายเด็กตกปลา
รู้ครับ
รู้เหรอเราไปบอกหรือว่าเขารู้เอง
เขารู้เองครับ
เอ้าเขาดูแล้วมาเจอเราอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับน้องไปดูครับ
น้องไปดูแล้วยังไงต่อ
แล้วเขาก็ถามว่าไปได้ยังไง
หมายถึงน้องเอาไปให้แม่ดู อ๋อ แล้วเขาว่าไหมมาถ่ายคลิปเด็กตกปลาโดนไอโต้แกล้งอะไรเงี้ย
ไม่ได้ว่า
อ๋อไม่ได้ว่าใช่ไหม <laughs> ไอโต้นี่มันแสบไหม
ใช่ครับ
แสบนะ แล้วพี่หมิวอะใจร้ายปะ
ไม่ใช่ครับ
ใจดีใช่ไหมเห็นในคลิปแบบว่าอาจจะแบบ ซีเรียส โตจริงๆแล้วเป็นไงบ้างบอก FC หน่อย
ใจโคตรหลายใจโคตรหลายใจโคตรหลาย
ฮะ
ใจดีครับ
ใจดีอ๋อแล้วเจ้าชู้เหมือนอย่างในคลิปไหม
เจ้าชู้ครับ
<laughs> ล้มไหมไปแล้วลอตโต้
สล็อตเร็ว
ก็มันจะตื่น ไม้วัดปลาหรืออะไรเนี่ย เอาบอดี้บอดี้ เฮ้ยเหมือนจะอยู่ แต่ไม่ใช่ปลาช่อน เอายังดียังดีวันนี้ไม่แห้ว อันนี้กระชากติดไปเลยครับ โชว์ปลาดิ ปลาช่อนยากมากครับตอนนี้ พี่หมิวตกออกไปหมดแล้ว
น่าจะใช่
แต่ละคนปลากินดีจัด อ่ะโอเคครับ FC ก็คลิปนี้นะครับ แค่นี้ก่อนนะครับผม เฮ้ย ตื่นขึ้นมาก่อนถ่ายจบก่อน
ตื่นตื่นตื่นมีเรื่องแล้ว
เร็ว เร็วเร็วเจ้าของบอกมาแล้วเร็ว เฮ้ย ไปจริงนะครับ
เรา
นะก็คลิปนี้แค่นี้ก่อนเนาะ วันนี้ปลาไม่กินเลยครับ
เหยื่อหมดละ
เหยื่อหมดแล้วนะฮะซื้อเหยื่อมากิโลหนึ่งนะครับก็ได้แค่นี้แหละครับกับปลาช่อน1ตัวปลานิล1ตัวนะครับผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
หลับจริงหลับจัง บ๊ายบาย FC กัน
อุตต่อแดงช่ำ